อีทุกคนมื้อนี้สิมาเล่าเรื่องราวของท้าวแซนดี้สู่ทุกคนฟัง ท้าวแซนดี้แม่นหมาโตที่สี่ของข้อยเป็นหมาน้อยสุดอยู่ในเรือน สำหรับท้าวแซนดี้นี้เป็นหยังจึงใส่ชื่อแซนดี้ เฮาสิตั้งชื่อเพิ่นจากสีของเพิ่นทุกคน เพราะว่าสีของเพิ่นคล้ายๆกับดินทราย แซนก็คือดินทรายนั่นเอง แซนดี้ก็แบบว่าใส่ชื่อเพิ่นแนวนี้ ผัวเป็นคนตั้งให้ โอ้ย ทุกคนเอ้ย ตอนได้ท้าวแซนดี้มานะ โตน้อยน้อยท้าวแซนดี้เป็นหมา หมาลูกคลอด เป็นหมาโตสุดท้าย แล้วก็เพิ่นหั้นโตน้อยๆส่ำกำปั้นทุกคนเอ้ย ขนฟู ไขมันติดโต เต็มที่เต็มแดน น้ำอุ่นให้ แล้วก็อาบล้าง คอยเช็ดไขมันออกแต่โตเพิ่น นี่กินนม กินนมแบ้ แล้วก็กินนมไทยแดนมาร์กรสจืด ซื้อมาเลี้ยงเพิ่น มีเวลาให้เพิ่น ทุกๆสามสิบนาทีก็เอาออกขี้ออกเยี่ยว เปลี่ยนกันจั่งซั้นแหละกับผัว ยามนอนก็เอาใส่กะต่า เอาเข้านอนในห้องนำ อยู่ปลายตีนเจ้าของพู้นแหละ เพราะว่าหมาสามโต หมาโตใหญ่หั้นเขายังบ่ลึงกลิ่น เขาก็บ่มัก เขาก็มักเห่ามักหยังเพิ่น เราก็ย้านกัดหั้นนะ แล้วผัวก็เฮ็ดทุกวิธีทางแล้ว เอาอันนั้นผ้าแพรมาลูบโตท้าวแซนดี้ลูบ แล้วก็ให้มันมีกลิ่นติดในผ้าแพร แล้วก็ไปใส่ดังไปให้เฒ่าป๊อปปี้ดม ให้เฒ่าไดรเวอร์ดม ให้เฒ่าบูชาแนลดม เพื่อให้เพิ่นลึงกัน ใช้เวลาจนสามเดือนพู้นแหละทุกคนเอ้ย ก่อนเพิ่นสิยอมรับกันเดะ เพราะว่าแต่ละโตนี่แบบว่าติดเจ้าของ แบบว่าย้านแบบว่าขี้อิจฉา ย้านไปฮักไผหลายกว่าประมาณนี้นะ บ่อยากดีใจ เลี้ยงหมานี่ก็ส่ำเลี้ยงคนเดะ ต้องมีงบ ต้องมีเวลาให้เขา เฮานี่เลี้ยงนี่บ่ได้ขาดดอกคลินิกประจำ ซักหวานซักยาให้วักซอกวัคซีนทุกอย่างซักเบิดข้อยนี่ เวลาเจ็บเป็นก็แล่นโลด ฮอดหมอโลดนะ ฮอดสัตวแพทย์เขาโลด ท้าวแซนดี้เป็นหมาที่แบบว่าคิดฮอดเจ้าของ ไปไสมาไสก็แบบโอ้ย บ่เห็นเจ้าของหน่อยหนึ่งนี่บ่ได้ คิดฮอดติดเจ้าของ เพิ่นนี่บ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่เดะทุกคนเอ้ย เพราะว่าตอนได้เพิ่นน่ะเพิ่นโตน้อยๆ เวลาเจ็บเป็นนี่ก็ได้ปัวได้ คือจั่งสิได้รูปนี่นี่ก็แบบว่าส่งน้ำทะเลให้เพิ่น เฮานี่ก็เฝ้าได้ ผัวก็นั่งจนน้ำทะเลเบิดพู้นแหละ เพราะว่าบ่คือคนเนาะ เพราะย้านเพิ่นตีงเข็มมันสิพลิกอิหยังนั่นนี่ ไปไสก็เอาไปนำแหละ ไปหลิ้นไปเที่ยวก็เอาไปนำ เมือบ้านเมือเมืองก็เอาไปนำ เป็นหมาแบบว่ามัก เอ่อ มักหลิ้น ท้าวแซนดี้มักหลิ้นมักแล่น ต้องมีเวลาพาออกกำลังกาย หมาข้อยทุกโตนี่ยามเช้านี่ก็ต้องไปได้แล้ว ย่างออกกำลังกาย ยามแลงก็ไป ให้เพิ่นได้ไปขี้ไปเยี่ยว ไปปุ๊บก็มาเข้าเรือนโลด บ่ได้ปล่อยทั่วทีปเด้ทุกคนเอ้ย มื้อดังก็แล่นอยู่หน้าบ้านสี่นาทีห้านาทีแล้วก็เข้าเรือน เพราะว่าเราฝึกเพิ่นนี่ให้เป็นหมาเฝ้าเรือน ถ้าไผสิมาเรือนข้อยนี่ ถ้าสิมาไขประตูจาดเข้าเรือนข้อยโลดนี่ โอ้ย บ่ได้เดะ หมาข้อยแล่นใส่เห่าสนั่นโลดแหละ ต้องมีเจ้าของ เจ้าเจ้าของอนุญาตว่าเออเข้ามาได้ แล้วบอกเขาว่าเออเขามาหยัง คันซั้นก็บ่เซาเห่าและแล่นใส่เบิดสี่โต เพราะว่าเราฝึกแนวนั้นเดะ ฝึกให้เฝ้าเรือนเฝ้าซาน บ่ได้มีความสุขแล่นทั่วทีปไปไสมาไสตามใจบ่แม่นเดะ แบบว่าอันนั้นต้องได้ต้องอยู่จั่งซี้ ถ้าเราปล่อยไปเลยกินเลยหยังก็จะได้เจ็บท้องเจ็บไส้หยังนั่นนี่ก็บ่ดีเนาะ แล้วก็ ลิ้นเรามีเวลาให้ เล่นเล่นนำเพิ่นฮอดเวลาเล่นก็เล่นอิหยังนี่แหละ มักกินข้าวเหนียวทุกคนเอ้ย แต่ว่าก็หัวอาหารนี่ก็กินแหละ ซื้อเป็นสอบใหญ่มาปะไว้ แต่ว่าส่วนหลายก็สิกินข้าวเหนียว ยามเช้าก็กินหัวอาหาร ยามแลงก็กินข้าวเหนียว กินอาหารนี่ก็กินได้ทุกอย่าง แต่ว่าหมาข้อยทุกโตบ่กินสัตว์เด้อทุกคน กบเขียดหยังบ่กิน เลี้ยงเขาแล้วก็รักเด้ทุกคนเอ้ย รักเบิด ผัวข้อยไปไสมาไสของฝากของต้อนหมา รักเขา เขาก็รักเราคืนเด้ทุกคน